ตอนนี้นะฮะผมกำลัง ทั้งแตกอยู่นะฮะผมเลยทำการ ไปเล่นเกมเดิมพันชีวิตที่หากใครแพ้คนนั้นต้องถูกยิงลูกซองนะฮะ กับ Untitled Buckshot นะฮะเราจะเล่น Single Player แล้วกันนะฮะ เล่นโหมด Normal นะฮะ เอาล่ะ เตะประตูเลย ได้โปรด เซ็นเซอร์ ชื่อของข้าพเจ้าคือ เกย์ เอาล่ะ พลาด3รอบคือมึงตาย หนึ่งอะไรอ่ะ หนึ่งชีวิตต่อรอบ2แบงค์ ใส่กระสุน1อันอะไร ยิงแม่ง ยิงโดน อย่า เอาละฮะเรา System โอเค เช็ค2ชีวิตต่อรอบ3แบงค์ ยิงแม่งเลย สวย yes ชื่อผมเกย์นะฮะ อ๋อโอเค รอบหนึ่งไปสองเราต้องเล่นกัน3รอบโอเค เอ้ย มีอะไรมาใหม่ด้วยอ่ะ คืออะไร แว่นตาอะฮะ yeah อ๋อโอเค yeah อ๋อ โอเค เราได้ กุญแจมือกับ อะไรสักอย่างโอเค เฮ้ย อย่าไม่โดนใช่ไหมไม่โดนหรอกนะอ๋อโอเคชักปืนอันนี้อะไรอ่ะเช็คว่าตานี้มีจุดๆอะไร สคริปต์ฝั่งตรงข้าม1 turn System โอเคเช็คโอเค ยิงแม่งเลย โอเค โอเคนะฮะ ในกล่องมีอะไรเอ่ย เราได้กุญแจมือ ยาเหรอ เขาได้มีดว่ะ โอเค โอ้โหใส่ดูเลย เช็ค เอากูโดนเองกูตาย อ๋อ แป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ย โอเค เมื่อกี้ที่ผมหายไปเมื่อกี้ ผมไปหยิบน้ำนะฮะเอาชิบหายกูเหลือสองชีวิต เสี่ยงแม่งเลย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ทำอะไร น่าสนใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย คุณโชคดีนะ คืนนี้ยังเด็กเกินไปอะไรกูแปลไม่ออกอีเวน อ้าวกูแพ้นะเนี่ยโอเค เริ่มใหม่ มายินดีต้อนรับกลับมา จ้า เหมือนเดิม ใครเปิดก่อนมึงเลยเหรอ ล็อกไปก่อน ยิงแม่งเลย ยิงอีก ไอ โอเคไม่กอง เราได้โอเคกุญแจมือ มีด คืออะไรอะ โอเค อ่ะครับเราต้องทำเพื่อตังค์ เฮ้ยโอเค อันนี้ ทำ damage 2เอาเลย มา โอ้โหไม่ติด ไม่ติดใช่ไหม เอาใหม่ ยิง ไม่ติดอีกแล้วอะไรวะ ดื่มอะไรอะ โหเพิ่มเลือด โอ้โหตัดมีดนี้ โดนแน่นอนมันอะมันยิงกูโดนแน่ๆ โอ้ ตั้งสติไว้ ดูดิเช็คดิ คือไงอะกระสุนฟ้าคือ ยิงได้ใช่ไหม ฮะ กระสุนฟ้าคือยิงไม่ได้เหรอ โอเคได้ข้อมูลใหม่คือกระสุนฟ้าคือกระสุนปลอม ตั้งชื่อว่า โลบอก โห เชื่อว่า อะไรดีวะ มาใช้บารมีพลังพระเอกโกคู
ยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะ
ล่ะครับ โอเค อันหนึ่งคือสีฟ้า ลองเช็คก่อน เสียงไปเลย
MKO อาจจะเล็ก
ไอ้เหี้ยกระสุนฟ้า เดี๋ยวอันต่อไปกระสุนแดงนี่ เอ้า เฮ้ย โอ้โห ชิบหายละ โอเค กระสุนแดงอันเดียวยิงเลย ต้องยิง เฮ้ย ยิงเลย อ้าย เอ้ย กระสุนแดงแน่ๆ กูว่าใช่แน่ๆแม่งยิงกระสุนแดงใส่กู เอาใหม่ แบงค์นี่คือกดไม่ติดใช่ไหม มันเช็คไงอะทุกคน ลองเช็คดิ โอเค ยิงเลย ไอ้ กูตายอีกแล้ว โอ้ หัวครัว มันเรียงไงนะ จากซ้ายใช่ไหม ซิสเต็ม เอ้า เซ็นชื่อ เราต้องตั้งชื่อว่า ชื่อนี้มงคล โอ้โห แดงเยอะมาก ฮะ มันเรียงไงกันแน่วะ อ้าว สวย <laughs> เยี่ยม ยิงใส่อย่างนั้นก็ดีดี ยิงเลย เออ yes รอบสอง เรามาทำให้มันตื่นเต้นขึ้นอีกนิดหน่อยดีกว่า ได้กระป๋องโคล่า มีด มีดนี่เราต้องทำให้ชัวร์ อ๋อ แล้วกดในช่องนี่เอง มีสีเลือดเหมือนเดิม มา สเต็มดิ เอ้า โอ้โห ตัดมาอย่างงี้กูว่าใช่แน่ๆ โอ้โห โอเค อ้าวล่ะ เอาบ็อกซี่นี่คืออะไรวะ โคล่า มีดอีกอะ คืออะไรวะโคล่า ขอดูดิ อ้าวล่ะ เสียงเลย มันดื่มยา หิวเลือดโอ้โหอีเวน โหดูได้ด้วย แม่งมันได้แว่นตาถ้าเกิดกูได้แว่นตาแม่งน่าจะดีอ่ะ โอเคมันใช้นี่มาเช็คนี่เองโอ้โหมึงเช็คสองรอบไอ้ห่ามกูแพ้ไปเลยไหลเวน โอ้โหโอเค ฮะเดี๋ยว เฮ้ย อ้าวสวยด้วย <laughs> เช็คทุกรอบเลยเหรอ เอาล่ะ ตายแล้วเหรอบ้าเอ้าไม่ใช่ วิตามิน วิตามิน เหมือนกันสองฝั่งเลย <coughs> โอ้โห วิตามินนี่คืออะไร ฮิวเลือดก่อน สวยเอาความได้เปรียบ แล้วก็ system แล้วกัน เอ้า มันดูไงกันแน่วะ คือดูไงอะว่า อันไหนมันคืออันไหนอะ โอเค system ดิ system ดิ โอเค ลองดูดิเอาเลยวะ เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า โอ้ ข่วยเหอะ พวงกุญแจ โอเคได้นี้มา โอเคมี3อันที่มันจะว่าวกับ2อันที่มันจะตาย น่าจะโดนยิง แล้วลอง system ก่อน ขอบคุณมากอีเวน อ้าวสวย อ้าวมันก็ยิงว่าว เอาละครับทุกคน เช็ค โอเคกระสุนฟ้า system สวย แล้วทีเนี้ย shotgun เลยแล้วน่าจะมั่นใจได้แล้ว ยิง ทำไมมันไม่ไปตามแผน โอ้โห ชิบหายลาก่อนนะกู Goodbye see you again later goodbye นะครับผม อ้าวโอ้โห มีด กุญแจมือ ว่าว4โดน3โอเค วิตามินก่อน จากนั้น ล็อกแม่งไป ยิงแม่ง สวย ความมั่นใจซิสเต็ม สวย ยิงแม่งเลย สวย yes มันเหลือเรื่องหนึ่งแล้ว สวยละ โอ้ โอเค สวย รอบสองเราชนะ ไปต่อ รอบแห่งความตาย แต่มันได้เทมแล้วเหรอ ได้บ็อกซี่โคล่ากับกุญแจมือ อ๋อ ได้บ็อกซี่โคล่าแล้วก็ได้กุญแจมืออีก What the hell รอบนี้เป็นไงเอ่ย โอ้โห6ชีวิต โอเค อย่างแรก ใส่ลูกกระสุน จะได้เดาเว้ย เรามักจะยิงใส่เนี่ย แล้วแม่งจะ ระเบิด ยิงแม่งเลย อ้าว fuck โอ้โห very interesting จบแน่ๆกู โอ้โห ชัดเจน กูเสียไป2หลอดแล้ว Goodbye กูว่าแล้ว โอ้โห เหี้ย มึงดวงดีไปไหน โอเค ล็อกไว้ ยิง ตอนเนี้ยเรามั่นใจว่ายิงได้ สวย โอเค เริ่มได้ของใหม่ แว่นสวย มีด แว่นสวย สองแว่น โอเค โคลานี่ไม่ได้ใช้เลย ว่าวสอง เอาล่ะ เรามีแว่นตาทั้งสองอัน เราจะเช็ค โอ้ เอาล่ะ มีด ล็อก เยง เหลือสามและมัน สวย เอาล่ะ เช็คอีก โอเค กระสุนปลอม ยิงเสเต็ม สวย ยิง
ไม่ไหว
โอเค เรานำเลือดนำอยู่ โอเค โอ้โห มันดื่มเลือดมันดื่มน้ำ Very interesting ดูดิ ผมว่ามันจะยิงไม่โดน อ่ะ เจ๋งด้วย อ้าวล่ะ เริ่มตามใหม่ใช่ไหมเพราะกระสุนหมดละ สวย กุญแจมือ กระป๋อง กล้อง มีด ไอ้กระป๋องนี่ไม่ได้ใช้เลย โอ้โห ใครเริ่มก่อน เราเริ่มก่อนใช่ปะโอเค คอมโบเราเป็นอย่างนี้ เราจะเช็ค กระสุนแดง สวย 2 ล็อกมัน และ 3 มีด แล้วก็ยิง เลือดเหลือหนึ่งแล้ว สวย คอมโบโหดมหาลัย ใช้ดิ โอเค เช็คอีก กระสุนแดงเหรอ ยิงเลย yes ชนะมาแล้ว กูไม่เป็นหนี้แล้ว โอ้ยรวยเศรษฐี กูรวย เงินที่ได้ครับ เราได้มา 56,570 นะฮะ ยิงไป 15 รอบ ไม่ 13 โอเค กูโดนเตะ multiplayer มาแล้ว โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมดอื่นดูไหม เราลองไปเล่นเขาอัปเดตแบบเป็น custom mode นะฮะ แล้วก็มี multiplayer นะฮะ เล่นโหมด มีโหมด ลุย impossible เลย โอ้โห กูแพ้เรียบร้อย อ่าฮะ แป๊บนึงนะ ขออ่านโหมด impossible ก่อน มันเป็นไงวะ มี custom ด้วยเหรอ ปรับเอง Dealer จะดูทุกรอบ มันจะฉลาดขึ้นด้วย Hard Dealer จะรู้รอบสุดท้าย กับไอใช้ item ให้แบบ จู่โจมมากขึ้นเหรอ ไม่รู้สิ ค่ะ custom คืออะไร เดลเลอร์เริ่มก่อนอ่ะฮะ ไอเทมที่เราจะปิดกั้นไว้ ไม่รู้สิฮะทุกคน งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับก็จะจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับเกมนี้นะฮะ บางครั้งมันก็หัวร้อนนะฮะ บางครั้งมันก็เป็นไปตามแผนนะฮะ ก็ ถ้าเกิดใครจะเล่นก็ตามชื่อเกมเลย Untitled Buckshot นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็นี่คือคลิปแรกเลยที่ผมมาเล่นในโน้ตบุ๊กนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าเกิดคุณชอบ แล้วก็ผมมีช่อง TikTok ด้วยนะครับ ก็สามารถไปตามกันได้สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม